จ้า ก่อนที่จะมายำเด้อ ก่อนที่ยำขนมจีนน่ะ ฉันอยากรู้แท้ ฉันอยากรู้แท้ ใจแกน่ะ ใจแก มันดำเท่าอีปีแกไหม ทำไมแกดูไม่กดไลค์กดแชร์ให้ฉันเด้ง กดซับสไครบ์ดา กดติดตาม แต่ไม่ต้องสาระแนมาถามฉันเด้อ ว่าฉันจะใส่กี่ช้อนชา กี่ช้อนโต๊ะ ฉันเป็นชาวไร่เด้อ ไม่แม่นนักโภชนาการที่ได้มานั่งตอบพวกแกใส่กี่ช้อนกี่ช้อน โอ้ย อีดอก อ่ะ เองก็มายำกันเลยเด้อ ก่อนอื่น ฉันก็ใส่พริกเผาก่อน ใส่พริกเผา แล้วฉันก็ใส่น้ำไป น้ำไปหน่อยนึง คนก่อนเด้อ แล้วใส่ปลาร้า น้ำปลาร้า แล้วแต่ใครใส่ยี่ห้อไหน ก็เอา แต่ไม่ต้องสาระแนมาถามฉันเด้อ ว่าฉันจะใส่กี่ช้อนชา กี่ช้อนโต๊ะ ฉันเป็นชาวไร่เด้อ ไม่แม่นนักโภชนาการที่ได้มานั่งตอบพวกแกใส่กี่ช้อนกี่ช้อน โอ้ย อีดอก เอา ใส่ตามใจชอบฉันแหละ ผง ปากใครปากมันเด้อ กินยังไงก็ปากใครปากมัน แล้วคน มะนาวใส่ ชอบเปรี้ยวหลายก็ใส่หลาย กลัวไม่เปรี้ยวก็ใส่เลย หมดลูกเลย เสร็จแล้วใส่เส้น เส้นเหนียวแท้แกเอ้ย เราคนก่อนเด้อ นี่ ฉันก็บี้ ขนมจีน แตกตัวแล้ว ก็ยีใส่เครื่องเลย ใส่ไปหมดเลย เสร็จแล้วโยนทิ้งไปเลย คนคนเดียวแกเอ้ย เสร็จแล้ว ใส่หอมไปเด้อ ต้องฝานแม่มันหรอกใส่มิดไปเลย เสร็จแล้วแก เห็นไหม ยำขนมจีนเสร็จแล้วเด้อ มาเดี๋ยวเองไปกินกัน เดี๋ยวยี่ชิมให้แกดูสักคำก่อน กินไม่ได้เลย หยอกหยอกแกเอ้ยแซ่บหลาย แซ่บแถะแกเอ้ย ไป เทใส่เลย บักใหญ่เลย ถาดบักใหญ่เลย เสร็จแล้วเองก็โยนทิ้งไปเลย ใส่หอมเจียวจ้ะ หอมเจียวเด้อ หอมเจียวโรยหน้าเลย ครัวกูเองเนาะกูจะทำไงก็ได้เนาะ ถั่วจ้ะถั่วถั่ว ถั่วเด้อถั่ว เสร็จแล้ว พร้อมกิน นี่จ้ะ ยำขนมจีนบ้านฉัน ยำขนมจีน บ้านฉัน แซ่บแถะแกเอ้ย แซ่บจ้ะ มันหอมกระเทียมเจียวด้วยแก กระเทียมเจียวที่ฉันใส่ไปอะ หอมหอม ลองทำดูเด้อ ทำมั่วเสียกินได้เด้นี่เนาะ กรอบกรอบ กินสดก็ อร่อยกว่าต้มเนอะแกเอ้ย ฉันว่าไม่เหมือนขิวเลยนะ ค่ะ ก็จบแล้วแหละค่ะ คลิปยำขนมจีน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อแกเอ้ย คนบ้านเดียวกันเนาะ ใครที่กดติดตามแล้ว ก็กราบวางขางามๆ เลยเด้อแกเอ้ย ใครที่ยังไม่ติดตาม ไปกดเลยนะ กด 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 กดติดตามเลยนะแก ถ้าไม่กดจะไปยิง เอาหนังกระติกยิงไข่ ยิงอีปิ๊แกถึงบ้านเลย คอยดู ป่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ